การที่กูบอกว่าไม่ให้สมาชิกหรือพรรคใดมาติดป้ายมาหาเสียงในชุมชนกู เพราะที่ผ่านมาในการเลือกตั้งทุก ๆ ครั้งไม่ว่าจะเป็นท้องถิ่นหรือว่าการเมืองใด ๆ ชุมชนกูเป็นชุมชนอำเภอในเมือง แต่ทุกคนจะใช้คำเหตุผลเวลาชุมชนชาวบ้าน เดือดร้อน เขาจะใช้เหตุผลว่าเอาเข้ามาในชุมชนนี้ไม่ได้ แต่เวลาหาเสียงมึงเข้าได้กระทั่งรอกูอยู่หน้าประตูกูขี้ให้เสร็จมึงก็ยังรอกูอยู่ได้ เพราะฉะนั้นกูเป็นประธานชุมชน กูก็จะบอกว่าห้าม อย่างเมื่อวานก็มีเข้ามา กูบอกกูห้าม แต่เราคุยกันได้ ในการที่กูโพสต์กูก็บอกว่ากูห้าม ทุกพรรคห้ามแปะห้ามมาขอเสียงห้ามมาหาเสียง แต่ถ้าคุยกันได้ กูถึงจะอนุญาตให้เข้ามา เพราะอะไร คุยกันก่อนถ้าพวกมึงได้ ชุมชนกูต้องอยู่ในสายตาพวกมึงไหมจริงไหมนี่คืออะไรชุมชนกูทุกวันนี้ไม่มีไฟฟ้า กูต้องดิ้นรนกันเอง ใครที่เป็นคนดิ้นรนกูนี่ไงดิ้นรนทั้งหนทางเนี่ย ถนนเนี่ยกูก็เป็นคนดิ้นรนมา กูถามว่าเวลาที่ประชาชนเดือดร้อน ไม่เคยมีใครเข้ามา แต่เวลานี้ทุกคนจะมาหาเสียง กูบอกให้มาคุยกับกู หมายถึงว่าเราต้องมาคุยกันก่อนว่า คุณได้แล้ว คุณจะไม่ทิ้งเรา คุณจะต้องเห็นหัวพวกเรา พวกเราจะต้องอยู่ในสายตาพวกคุณ นี่คือเหตุผลที่กูพูดทำไมเหรอ มึงอยู่ในชุมชนกูเหรอ รู้ดี
จะบอกว่าอย่างนี้นะ อีเหี้ยตัวเนี้ย นะอีกลางอันธพาลปัญญาอ่อนนี่อีดอกทองกูนอนเพิ่งตื่นหัวกูยุ่งหน่อยช่างแม่มัน อีควาย อันนี้มันเข้าข่ายพรบขัดขวางการหาเสียงเลือกตั้ง มันมีพรบคุ้มครองนะฮะกฎหมายการคุ้มครองให้สสหรือบรรดานักการเมืองเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะไปปักป้ายหรือว่าไปแสดงเขาเรียกว่าหาเสียงในช่วงก่อนเลือกตั้งเป็นเรื่องปกติอีควาย ในระบอบประชาธิปไตยแต่มึงมันโง่ไงเวลามึงแสดงความคิดเห็นเนี่ยมันไม่ได้ทำให้มึงดูเป็น ผู้ฉลาดหรือผู้นำชุมชนโคตรพ่อโคตรแม่มึงที่ฉลาดอะไรเลยนะกูจะบอกให้ ขอโทษนะการมึงได้เลือกจากชาวบ้านให้เป็นผู้นำชุมชนหรือเป็นกรรมการชุมชนโคตรพ่อโคตรแม่มึงอะไรก็แล้วแต่ไม่ได้หมายความว่ามึงจะมีสิทธิ์นี่เอาส้นตีนโง่ๆของมึงไปกดทับประชาชนในชุมชนทั้งชุมชนของมึงอีควาย ช่วงจังหวะก่อนที่จะเลือกตั้งเนี่ยประชาชนทุกคนต้องได้รับข้อมูลจากเหล่าบรรดาสสนะตัวแทนประชาชนที่เข้าไปหาเสียงหรือจะส้นตีนอะไรก็แล้วแต่ มึงไม่ต้องมาสร้างวาทกรรม ง่อยๆโง่ๆอย่างนี้อย่าพูดไอ้ประเภทว่าถ้ากูเลือกแล้วมึงจะมาช่วยชุมชนกูไหมมึงเข้ามายกมือว่า พักค่ะอีดอกทองนะอีสัตว์ไปฟังนโยบาย เขาจะหาเสียงเขาจะพ่นน้ำลายใส่เง่าหน้ามึงยังไงมึงก็แหกแตดนั่งฟังนโยบาย อีเหี้ย คือมันเป็นเรื่องปกติหัวกูฟูมากเลยโทษทีคืออีดอกทองมึงเข้าใจไหมไอ้วาทกรรมที่ชอบใส่ร้ายพรรคการเมืองว่ากูเลือกแล้วมึงไม่เคยเห็นหัวมึงไม่เคยมาเลยมึงไม่เคยนั่นขอโทษนะคะ การหาเสียงเนี่ยสสทุกคนพรรคการเมืองทุกพรรคก็ต้องลงทุกตอกซอกซอยลงพื้นที่เพื่อไป PR ตัวเองไปแสดงเจตนารมณ์หรือว่าไปประกาศนโยบายตัวเองอันนี้มันคือเขาเรียกว่า มันเป็นมึงต้องทำความเข้าใจธรรมชาตินะมันเป็นเรื่องปกติ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่เขาได้สิทธิ์ในการเข้าไปทุกตอกซอกซอย แต่พอเขาเข้าไปอยู่ในสภาปั๊บงานเนี่ยมันล้นแฟ้มเอกสารเนี่ยมันล้น การเดินเรื่องหรือการยื่นอะไรก็แล้วแต่ เพื่อเข้าไปเป็นตัวแทนประชาชนเนี่ย ประชาชนแต่ละเขตมีประชากรกี่คนแหกแตดมึงไปนับมา การสมมุติว่ามึงเลือกสสเข้าไปในอันนี้กูพูดไม่เข้าข้างพรรคไหนนะกูพูดตามบริบทและหลักการความเป็นจริง ประเทศไหนก็เหมือนกันหมด ไอ้สโลแกนที่มึงนั่งเห่าแบบมึงสมองน้อยไงมึงก็จะเห่าแบบเนี้ยเวลาจะหาเสียงก็มายกมือไหว้ปลกปลกมาถึงประตูบ้านกดออดดิ้งดองดิ้งดองหรือห้อยป้ายส้นตีนก็พ่อคุณแม่มึงเนี่ยอะไร มึงพูดน่ะมันเป็นความคิดที่สมองเท่าซีกถั่วเขียวเขาคิดและพูดกัน จริงมึงอาจจะเวลาคนมันเป็นแล้วมึงอาจจะไปร้องแรกแหกแตดมึงแล้วเขาไม่ได้ยินเสียงมึงหรือว่าเขาอาจจะมึงอาจจะเสียงเบาไปหรือส้นตีนอะไรก็แล้วแต่แต่มึงต้องเข้าใจนะ คือสสคนหนึ่งอ่ะดูแลทั้งเขต ประชากรกี่คนคำนวณดูนะ แล้วแต่ละวันเนี่ยเวลาไปเป็นสสแล้วเนี่ยมันมีประชากรไปร้องเรียนหรือไปเรียกร้องหรืออะไรก็แล้วแต่สิ่งเหล่านี้ ลิสต์เนี่ยมันยาวเป็นหางว่าวเพราะฉะนั้นการทำงานกระบวนการดูแลประชาชนน่ะแน่นอนอยู่แล้วที่เขาไม่สามารถดูแลได้ในทุกวินาที แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะสสที่เขามีนโยบายดีๆหรืออะไรมึงต้องฟังตั้งแต่ตอนเขาหาเสียงนี่แหละฟังไว้เลยว่าเขามีนโยบายจะช่วยอะไรชุมชนหรือจะทำอะไรให้ชุมชนบ้าง นี่คือหัวใจสำคัญของช่วงในการหัวเลี้ยวหัวต่อหาเสียงเพราะฉะนั้นการที่มึงไปกลางไปยืนเท้าสะเอว ขัดขวางการเลือกตั้งเนี่ยขัดขวางการหาเสียงนี่เขาถือว่าเป็นผิดกฎหมายสามารถผิดพรบในการขัดขวางการเลือกตั้งมึงรู้ไว้ด้วย มึงอย่ามาใช้สันดานอันธพาลที่ว่าโบกเวกโวยวายโบกเวกโวยวายแล้ว ไอ้วาทกรรมง่อยๆสั้นๆเนี่ยมึงไม่ต้องเสลอมาแหกปากออกสื่ออีควายกูอายอีเหี้ยสมองเท่าซีกถั่วเขียวของมึงอ่ะเก็บไว้ไปทำเรื่องอื่นเถอะคือกูบอกเลยกูเบื่อมากเวลากูได้ยินสมองเล็กๆอันแคบๆของบรรดา อีกึ่งกลางสลิมหรืออีสลิมหรืออะไรก็แล้วแต่ จะสลิมจะแดงจะเหลือง ไอคนที่มันเกลียดการเลือกตั้งเกลียดสสเนี่ยมึงสังเกตเลยนะส่วนใหญ่จะเป็นอีพวกหน้าหนอแตดอนุรักษ์นิยม ไอ้พวกเหี้ยอนุรักษ์นิยมเนี่ยมันไม่สน สีสนแปดคนพ่อคนแม่มึงอะไรทั้งนั้น แล้วทำให้กระบวนการของสสเนี่ยที่เขาจะไปเสนอนโยบายเนี่ยเขาเข้าไม่ถึงประชาชน ประชาชนไม่ได้รับรู้ประชาชนรอแค่ว่า กาตามผู้นำชุมชนชวนให้ไปกาเหรอมึงเป็นหัวคะแนนเหรอกูถามหน่อยอีเอ๋นะ มึงขัดขวางระบอบการหาเสียงก็คือมึงขัดขวางระบอบประชาธิปไตยดีๆนี่เองอีดอกมึงเข้าใจปะ มึงเลิกไปโยนบาปให้สสนะ โยนบาปให้สสแล้วก็ได้รับความชอบธรรมในการขัดขวางมันไม่ใช่ วาทกรรมที่บอกมึงไม่มาหากู พอมึงเป็นแล้วมึงไม่เห็นหัวกูน้ำท่วมมึงไม่ช่วยกู คือมันเป็นตามสเต็ประหว่างขั้นตอนก่อนจะเป็นสสกับหลังเป็นสสนี่มันต่างกันก่อนเป็นสสหน้าที่คุณคือคุณต้องเข้าไปหาเสียงกับประชาชน แต่พอคุณเป็นแล้วคุณต้องนั่งรับเรื่องเนี่ยเป็นล้านเรื่องหมื่นเรื่องให้ไปคำนวณประชากรแต่ละเขต คนไหนไม่ดีครั้งต่อไปอย่าไปเลือกหัวใจสำคัญน่ะตรึกตรองใช้วิจารณญาณในการที่รับฟังนโยบายแต่ละพรรคว่ามันโดนใจไหมมันอะไรไหมแล้วค่อยไปเลือกให้เขา การที่ไปขัดขวางการหาเสียงก็หมายความว่าเหมือนไปปิดหูปิดตาประชาชนประชาชนก็เลือกตามมึงเป็นหัวคะแนนอย่างนี้เหรอหรือว่ายังไงอีส้นตีนกูถามหน่อยเพราะฉะนั้นมึงอย่ามากลางอย่าคิดว่ามึงเจ๋ง อย่าคิดว่าการมึงแอบอ้างว่าเนี่ยกูเนี่ยมันไม่เห็นหัวชุมชนกูเพราะฉะนั้นกูชุมชนมึงมึงไม่ใช่เจ้าชีวิตเขาค่ะอีดอกทอง ต่อให้มึงจะได้เลือกเป็นคณะกรรมการชุมชนหรือส้นตีนควยอะไรก็แล้วแต่ แต่มึงต้องสำเนียกนะคะทุกสิทธิ์ทุกเสียงของประชาชนในชุมชนมึงน่ะ คือมันเท่าเทียมเข้าใจไหมคะไม่ใช่ใช้อำนาจน่ะการไปปล่อยดอกออกกู้ไอ้พวกลูกหนี้หรือพวกคนที่เขากู้มึงเขาก็เกรงใจมึงไม่กล้าหือกล้าอือหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วมาขัดขานการเขาเรียกว่ามาขัดขวางการหาเสียงเลือกตั้งหรือการเข้าไปหาเสียงของสสหรืออะไรก็แล้วแต่สันดานอย่างนี้ต้องหยุดนะคะแล้วมันผิดพรบเขาเรียกว่าพรบขัดขวางการเลือกตั้งด้วย ก่อนจะมาเสลอหิวแสงเป็นอินฟูขี้หีหน่อแตดอะไรน่ะไปดูข้อกฎหมายต่างๆด้วยดูสิทธิ์ของแต่ละคนด้วยไม่ใช่สิทธิ์ไม่ใช่ใช้สิทธิ์หนึ่งเสียงของตัวเองเนี่ยไปขวางการหาเสียงขวางการเลือกตั้งอีดอกจบแยกอีสัตว์นะอีเหี้ย แล้วไม่ต้องมาสนนะหัวกูเนี่ยกูนอนเพิ่งตื่นมันมีบางตัวบอกกูผมไม่หวี ผมไม่หวีแต่ไม่นั่น มึงอย่ามาสนกูนอนเพิ่งตื่นอีควาย มึงเข้าใจเปล่ากูก็ไม่ใช่จะว่างมากกูว่างกูเลยต้องมาฉะเรื่องนี้หน่อย ใช้สิทธิ์ใช้เสียงเนี่ยวันที่8 กุมภาแหกดากไปเลือกแล้วมึงไม่ให้คนก็ไปหาเสียงแล้วชุมชนมึงมันจะเลือกถูกตัวไหมจบแยกอีสัตว์